สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ มาดูนะคะ
จะบอกว่า
ของที่ FC ส่งมานะคะ
อะไรนะระบายอีกแล้ว
สวัสดีค่ะคุณชนะ
จากโมบายเป็นระบายตลอดเลยป้า
ขอมาสี่มือ
มาดูนะคะ FC ส่งมานะคะ
เราคือสามมือ
เอาออกแล้วมันจะเข้าได้หรือเปล่า อันนี้คุณรัฐานันท์นะคะ
อืมสวยสวยสวย
มอบโมบายมา
โอ้
นี่นะคะทุกคน
โอ้ย
เขาเขาใช้อะไรร้อยอ่ะมันไอแอนอ๋อเขานี่ไงแอนอันนี้เพิ่นใช้ลวดที่เราเนี่ยน่ะ ลวดที่เราซื้อมาน่ะ
อ่างเลย แก้ให้
ทั้งอันเลยเนี่ย ไม่ต้องใช้โครงเหล็ก
บัวลอน
เออเขาไม่ใช้โครงเหล็กเหมือนเรานะ ไม่มัด
เปิดให้สองเปิดทั้งสองกล่องนะแกบอกอ่ะ
อ๋อเหรอไม่มีกี่กล่อง
เจ้าของเจ้าอย่าไปโค้งเด็กของเจ้าทำทีมวางหมอก
ล้องกล้องนั้นก็เปิดเลยนะอันนี้เป็นโมบาย
มันใช่หรือเปล่ามันนี่มาล่องเดียว
อ๋อก ครูบัวลอน
คุณบัวลอน
ครู
ครูบัวลอน
แม่ครูอืมพูดผิด
อ๋อมันมีอันนี้มาทีหลังวันนี้ไงน่ะ
อันนี้อันอันนี้
มาก่อนแล้ว
ไม่อันนี้เพิ่งมาอันนี้เพิ่งมา
อันนี้เพิ่งมาเหรอ
เออ เสือยังไม่รู้เนี่ยเพิ่งมา
อ๋ออันนี้มาใหม่อีก
คุณของคุณนันทะอะไรนะ
นัฐานันอ๋อคนละคนนะพระย่า
คนละค
คนละคนนะนัฐานันนะแอน
คนละคน
คนละคนนะ
ของครูบัวลอนจะไม่มีทรงนี้
มีกล่องเดียว
อ่า
นู่นของครูบัวลอนอยู่นู่น
คนละแบบคนละแบบโอเค
ว่าจะเข้าถุงที่ว่ามันจะเข้ายากนะมันตอนออกมันออกง่ายอยู่
ของคุณนัฐานันอันนี้มาใหม่เนาะ
พอตอนเข้าแล้วมัน
อันนี้เพิ่งมามาวันนี้เอง
อ๋อมาวันนี้
เออ พอดีพอดีมาเห็นคนแรกเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้อะไรอ๋ออันนี้เสื้อป้าเหรอ
เออมีเสื้อป้าด้วยวันนี้
คุณนันทพรนันทพรส่งเสื้อมาให้ป้า
ค่ะ
เสื้อกันหนาวนะคะ ก็หนึ่งหนึ่งลังเลย
เปรี้ยวเลย
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลยตรงนี้นะคะ คุณนันทพร เอ๊ะมันมี
แล้วก็ซื้อเปรี้ยวมากินข้าว
อ๋อ มันมีในไลน์ใช่ไหมที่ส่งมาน่ะ
ใช่คุณบัวลอนน่ะอีกกล่องอีก
นู่นนู่น
สองกล่องอยู่ตรงไหนคะ
ตรงโน้นตรงโน้นเปิดแล้ว เปิดแล้วทำคลิปแล้ว
อันนี้
ทำคลิปแล้วทำคลิปลงไปแล้ว
ทำคลิปลงไปแล้ว
นั่นอีกกล่องนึงกล่องเล็กของป้าแตนน่ะ
สอง กล่องนะ
สองกล่องใหญ่ใช่ไหม
พี่แอนน่ะไปหยิบ
ใช่สองกล่องใหญ่
ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว
นี่บอก
อ่า
ครูโบราณแกเขากล่องเดียวนู้นตัวนู้นตัวนู้น
กล่องแล้วแกะแล้วแกะแล้วทำคลิปแล้ว
นะตัวนั้นมายกมาเออ
มาใหม่เหรอ
อุ้ยอะไรมันเข้าหนู
เงยยังเขาอย่างนี้บัดเนี่ย
อะไรเข้าซ่องเหรอโอ้ย
เอาเอา
เมื่อย
ไม่รู้มันกัดเจ็บป้างละแมงอะไรไม่รู้เนี่ย
ทำเมื่อยเมื่อยทำได้มันมันไต่ซ่องเลยน่ะเนี่ย
ตัวไอ้ที่กัดเมื่อกี้แหละ
เราหลัง เพราะเข้าตอนนี้มันมันไม่ทันอันนี้ก็ใช่เหรอ
ไม่รู้
มีอีกไหม
ชื่อมีชื่อไหมชื่อป้าไหมชื่ออะไร
ตัวเล็กมากเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณสมพร
เออ
นี่จะเป็นประธานเหมือนกัน ขอมีดหน่อย อันนี้เป็นลังเลยเนี่ย คุณนนทพรส่งคุณนนทพรส่งมาให้ตลอดเลย ชุดนุ่งเล่นชุดทุกอย่างเลย
ยังไม่นอนใครจะนอนไปกระเด้อลูกเอ้ยอยากนอนแล้ว
นั่นเอ้ยสตรอเบอรี่อีกแล้วนอนบ้านเบชิ
อืม
ไปแอนบอกว่าไม่ใช่ไหม
นี่นะคะ
รับโทรศัพท์ก่อน
อ่อนอยากจะนอนแล้วนะคะ
ไม่ใช่ มีเหรียญประธานด้วยแต่ว่ามีนี่ด้วย คุณ อันนี้ของคุณ
อ่ะแม่เปรี้ยวมารับแล้วนะแม่เปรี้ยวมารับแล้ว
มากเลย คุณวารี
คุณรัญญาสวัสดีค่ะ
คุณวารีนาสุวรรณนะคะ คุณวารีนาสุวรรณอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เป็นเหรียญเหรียญเปิดทานเหมือนกัน มีพรมเช็ดเท้าด้วย
อืม
มีถุงน้อยด้วย
ชื่อชื่อ
เอามาให้ป้าแตน
กล่องแบบไหน
โอ้
จากช่องวารีสายน้ำชาแนล
แล้วกล่องแบบไหน
จากจังหวัดน่าน
กล่องแบบไหน
อันนี้อันนี้น่าจะ
หน้าตะกร้ามีสองอันนั่นน่ะหน้ากล่องกล่องใหญ่ที่ทับอยู่ในกล่อง
อันนี้น่าจะ
เอามา
พรมเช็ดเท้าให้
กล่องใหญ่เออกล่องใหญ่ข้างล่างน่ะ
อมน้ำมนต์
อ๋อไว้ที่ห้องนอน
ไอ้ตัวเนี้ย
อืม
ไอ้ตัวเนี้ยพอใส่โปรทานแล้ว
คุณจะทำเองหรือเปล่าเนี่ย
ตัวยังไม่แกะน่ะเออตัวยังไม่แกะ
เออสวยสวยสวย
เดี๋ยวมันหลุด
ของไทยบ้านนอกเนี่ย
มันจะหลุด อันนี้
กล่องนู้นน่ะไม่แกะอันนี้กล่องอันนี้อันนี้โปรทาน
ไม่ครัวกลาง
จ้า
มันไม่ครัว
ตัวนี้ไม่แกะ
ชื่อเราเหรอคะ โอ้ค่ะ
ตัวนั้นน่ะไม่แกะ
คนอยากช่วย
ไป
อ่านช่วยกัน
ระดาสวัสดีค่ะ
โอ้
ตัวนี้มาใหม่อีก
กองใหญ่มาใหม่
มันเก่าแล้วโอเควางวางวาง
เอาหมวกกูเลยนี่หมวกกูเลย
โอ้ยผมจะเท้าใส่มือเสียมืดคือคืออย่างไรเท่า
แก้วบ่หมวกไม้พุ่มบ่
โอ้
งานเลย
โอ้
เฮ้ย
หมวกไหมพรมพอดีเลย
เออไม้พรมออกแบบใหม่เอ๊ะ
อะไร โอ้โห
มินน้อยถึงกับอึ้ง
โอ้
ระวังมีดระวังมีด
ระวังมีดระวังมีดค่ะระวังมีดโอ้มือแข็งแรง
โอ้
อันนี้
โอ้สวยมากเลย
อันนี้เป็นโอ้โห
เฮ้ย
ของน้ำมัน
แอด
เป็นมาลัยหรือเปล่าเป็นมาลัยไหม
เป็นในโมเมนต์
อ๋อเป็นเหรียญแบบใหญ่เนาะ
มันมีแบบนี้มันเป็นมาลัยมีเชือกด้วยนะ
แกะบางที่อาจจะลูก
ของแก คุณบัวลอน
นั่นคือบ่มีหมวกแกะวะ
คือบอลอนบ่
บัวลอนเอาแก
ลูกลูก
โอ้ย
ค่ะมาแล้วค่ะ
มันทั้งคนมัน
อาสมอนจ๋า
เด็ดมุกคืออะไรเลยโอ้เป็นหมอนเล็กๆนี้เต็มเลยอ่ะ
น่าจะมีอะไรอยู่ข้างใน
ดูดูดู
ลูเลยป้าแตน
ดูดู
เขียนไว้ด้วยนะ
หรือเป็นโมบาย
มินน้อยโอ้ก็มีให้อยู่นะเนี่ยเดี๋ยวจะมีชื่อด้วยนะเฮ้ยมินน้อย
โอ้
มินน้อยได้
มีน้อยมาก็ได้รับ
ขอบคุณค่าก่อนค่ะสวยๆเลย
โอ้
ตรงนี้มีรายชื่อ
อ่ะรับเสร็จแล้วเอามาให้ลุง
ฮะ
บ่ได้
โอ้มีพวงกุญแจอ่ะเดี๋ยวถุงนั้นถุงนั้นนางคนเดียวบอก
ต้องไม่ค่อยสะดุดอะสัน
พอดีเลยพอดีเลยอ่านชื่ออะไรแล้วกัน
อ๋อมีชื่อ
มีชื่อมีชื่อ
มีชื่อมีชื่อ
พี่โก
โอ้
จิโกเอาจิโกไปไหนแล้ว
มีใครอีกเนาะลุ้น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 
โอ้โห
กลับแล้วลง
กลับแล้วมาแล้ว
ปาดบ่าวมืดขึ้น
ลง
จ้า
เออ
อ๋อยังไม่อยู่เหรอ
โอ้ยังอยู่ค่ะ
แจ้พวกมันแจ้มัน
ขอบคุณค่ะโอ้ยได้พวงกุญแจสีชมพู
รอยตาเอาพันพัน
เออหนูจะไปให้ลุงพล โอ้โห
รักลุงจังเลยวะเนี่ย
เออลุงทำอันนั้นให้ก็ได้
ของมือได้แล้วนะเนี่ย
เสือพาไป
เออ เสือทำไมได้สีเหลือง โอ้โห
จ้า
FC นี่รู้ใจทุกคนเลยนะ
โอ้บ่าวบ้านนา
อ่าลุงพันธุ์ลงกล่อง
พันลงกล่อง
เขาไม่อยู่ตรงที่นี้ลุงคนใหญ่อ่ะย่าอาชิ
อย่าเจ๊โอ้
ลงกล่อง
โอ้คือยางเลี้ยวเดี๋ยวเนาะบัดนี้เนาะเดี๋ยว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 
แม่ทำให้พวงกุญแจทุกคนป้าไทยบ้าน
โอ้
เสื้อเลย
โอ้โดนใจเลยนะเนี่ย
โอ้โดนใจ
มืด
เฮ้ยมืด โอ้สีชมพู
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่มันเยอะไป
อุ้มลูกน้อย
ผมอะไรเต็มคอเลย
พี่แอน
โอ้
โอ้
เรียบร้อยหมดแล้ว
อ้าว
ค่ะ
สีสวยนะเนี่ย
สวยมากเลย
ตรงใจแอนเลยนะเนี่ย
ค่ะ โอ้ยขอบคุณ
เอาไว้ให้คนที่ลงกล่องนะนี่น่ะ
ปาด
สีสวยมาก
บ่าวมืดก็ได้สีชมพูเถอะเนาะ
สวยมากเลย
เราก็ได้สีเหลืองทองถูกใจเรานะ
หน้าตาที่เพิ่นให้สีชมพู
พรุ่งนี้ป้าออกโอนนะคะจ้า ป้าสมองขอบคุณค่ะ
ที่บ้านเย็น อันนี้เดี๋ยวไว้แจกคน
อนุโมทนาบุญ
ใครเขาจะไว้เขาจะไว้ไว้ในครัว
กับโรงทาน
อืม
แจกเขาเดี๋ยวป้าถ้าป้าป้าลืม อันเนี้ยเอาไว้
ใช้หลังไว้บน
อันนี้คืออีหยังต้องถามเราดิ
ต้องทางอาจจะแบบ
หมอบพวงมาลัยตอนลำวงบอก
ใช่
แล้วเบิ่งอะไรอยู่เนี่ยเราเฮา
โมบายโมบายโมบาย
พวงมาลัยตอนลำวงบอก
เอามาแขวนนะมะเอามาห้อยเปล่า
เอามาห้อยโชว์
ห้อยโชว์แบบโมบายอ่ะ
อ่า
โมบายพวงมาลัยได้มั้ย
เขาบอกว่ากำลังดูอยู่แต่แกไม่ได้บอกว่าอยู่ช่องใคร
เพิ่นบอกว่าเพิ่นดูอยู่เด้อ
เพิ่นดูอยู่
ดูอยู่ มันคืออะไรคะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูหน่อยอ่านคอมเมนต์หน่อย
ดู
แม่ครูช่วย
อันนี้แม่ครูจะให้ไหว้
ช่วยบอกมาเนาะ
ให้ไหว้ ให้เอามันนำเป็นพวงมาลัยไหว้หรือยังไงก็บอก ถ้าท่านในไลฟ์ก็บอกในไลน์ก็ได้นะคะ
อืมบอกในไลน์ได้นะคะ คุณแม่ค่ะ
ว่าอยู่ในไลฟ์อยู่
รู้อยู่ว่าเป็นเป็นพวงมาลัยแต่ว่า
ไม่รู้อยู่ไรช่องไหนเนี่ย
แต่แต่ไม่รู้อยู่ช่องไหน
ป้านี่มันคืออะไร
แต่ว่าสังเกตนะจากข้อสังเกตนะ สังเกต มีทุกสีทั้งแปดวันเลยนะ
กรคุณลงยาวสวัสดีค่ะ พิมพ์มาได้นะคะคุณแม่ถ้าอยู่ช่องไหน
คุณทองหยดนะคะ
ค่ะ
คือมีทุกสีทั้งแปดวันนี่สังเกต
ลาย
ข้อสังเกตของป้า
จ ริงๆเด็ก
อาจจะเป็นแบบว่า
ไม่รู้จัก
สำหรับเอ่อคนที่มาร่วมงานแล้วอยากจะนำไป
จริง
ไหว้
น้อย
หน้าประจำวัน
แกะดูเลย แกะเลย แกะเลย แกะเลย
ก็ให้แบบ
แกะเลย
อืมก็จะแกะทำไมล่ะเนี่ยมันก็แบบนี้ไง
เดี๋ยว
นี่ไง
อ๋อ
ให้แบบนี้นี่ไหมมีสีเขียวมี
มีทุกสีป่ะงั้น
มีทุกสีที่เป็นแปดวันถ้าเดานะป้าป้าเดาถูกไหมคะ
แกะอะไร อ๋อแกะดูโมบาย
ฮะ
ฮะ
เป็นโมบายโมบายฟักทอง
เฉยๆอ๋อเราก็จะมาประดับในงานนี่แหละ
ประดับประดับ
คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
มันจะใส่กะทิหน่อย
ประดับในงาน
สวัสดีค่ะ
นึ่งให้สุกแล้วใส่กะทิ.